นี่คือหมกนะคะ หมก
หมกแบบไทยบ้าน
หมกแบบบ้านเฮานะคะ อีสานบ้านเฮาที่ว่า หมกอึ่งใส่ว่านนะคะ ที่เราไปเก็บมานะคะ คือตอนนี้มาคลุกเคล้าเครื่องอะไรจนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการหมก เอาลายขวางไหมท่านอาจารย์
ผักเล่าอยู่ ผักไทย ผักเล่า ผัก
เอาลาย เอาลายขวาง
ใส่หวานอยู่ เอาหมูไป
เจ้ามาเว้าติล่ะ <laughs> เจ้า
หมกลึงใส่หวานอยู่ ฟักลึงดีๆ เสร็จแล้วก็ซอยไว้ ฟักใส่กันมันตัว
เจ้าไปนอนพักอยู่พุ้นนะ
ฮะ
เจ้ามาเว้า
คลุกใส่
มันต้องเป็นคนที่ทำ
ตำบักพริกใส่ หอมใส่ นั่นโน่นนี่ใส่ หอมกลุ่มก็ปิ้งดีๆ
นี่คือท่านอาจารย์อ้วนได้บอก อาจารย์เตียนกำลังหมกนะคะ ถ้าให้ชัดพากย์ให้ก็พากย์แบบนี้
พากย์แบบเล่าๆ ก็หาเล่ามันเนาะ
อ่านลาว
ลืมสิว่านี่กับพี่น้องนี่ก็ได้นี่
ใช่ไหมครูเตียน พากย์โลด <laughs> ได้กี่หมกอาจารย์เตียน สามหมกนะคะ นี่ เออ
ลาบเนี่ย ตำเนี่ย ก็แบบนี้
สมุนไพรนะคะ สมุนไพร ทำฝีมือขนาดเลยอาจารย์เต็ม ฝีมือของครูเตียน ทำดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าขึ้นจี่แล้วนะคะ เอาแนวอันนี้ใช่ไหม เอาแนวครัดใช่ไหม แนวครัดเฮาก็คืออันนี้แหละ
แดดส่องแดดทอง
เอาใบตองอันนี้หมก
ใบตองปรุงธรรมชาติ
ใบตองปรุงธรรมชาติ เอามา จะมีกลิ่นออกมาด้วยจากสมุนไพร
จะหมกหรือสี่หมก
สาม สามหมก
สามหมก
สวยๆ เก๋ๆ ท่านอาจารย์เป็นไง ท่านอาจารย์ เอิ้นท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์เต้น นี่ เอา
นี่มาแล้ว ทัตตลุดก็บัก ปัตตพี่ทัตตลุดบ่
โอ้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ปัตตพี่
มันลงตามมุม
ปัตตพี่มาก่อนนี่หลีอ่ะ โอ้ทัตตลุดบ่ได้เลี้ยงนี่หลีอะเนาะ
ตรงเตะ
ปัตตพี่มาแล้ว
ไม่ต้องแต่ มันลงตามมุมตรงที่เต็งแข้งมาตะกี้น่ะแต่ว่าก็อาจจะบ่อันตราย ว่าเต็งแข้งไหมมันก็เลยเหี่ยลงไป แต่พี่ขมแถมากเลย
ปัตตพี่นี่โอเค
มาสามหมก เตรียมตัวขึ้นสู่การ ย่างไฟ ย่างไฟแบบธรรมชาติ
บ่ได้แล้วล่ะ
นี่คือ ที่ย่างนะคะเอาแบบนี้ไหมท่านอาจารย์
นั่น
วางเลย ย่างได้ติ
บ่ได้มาให้เล่ามันบ่
เราก็หมกขึ้นวางเลยนะคะ โอ้ผู้อ้วนเอามา ย่างเลยใช่ไหมท่านอาจารย์
ย่างเลยย่างรถเอาหมก
หมกกบหมกอึ่ง
หมกอึ่ง
หมกอึ่งที่เธอไปจับมาเมื่อคืนนั่นแหละ
หนูจับไปเดียว
รออีกนานไหมท่านอาจารย์เตียน
โอ้โดน
ประมาณ
นานต้องปิ้งไปอ่อนๆ
เป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเราก็ ดำเนินการอยู่ตรงนี้นะคะรอไป
ย่างไปอ่อนๆ